พี่เป้อารักษ์ก็จะมาเปิดกลุ่มพระเครื่อง
ครับ
ก็คือจะเป็นขุนแผน
อ่า
รุ่นลื่นเสือใบของวัดป่าเลไลนะครับ
แผน มีเดิมสององค์ที่เหลือใหม่หมดนี่เพิ่มออกมาเป็นสิบองค์เลยนะพี่นะ
ก็เช่าไปเข้าฉากใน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 หนังด้วยนะ
ตรงไหนใส่ไปกองถ่ายประจำ
ตอนนั้นตอนนั้นจะห้อยหมดเลยนะครับวันไหนที่ต้องการพลังงานเยอะหน่อยก็จะห้อยเซตใหญ่หน่อยแต่ว่าเซตใหญ่มันได้รับการแบบกระจายออกไปที่อื่นครับออกออกไปถ่ายหนังออกไปเข้าฉากอะไรเงี้ย
อ่าอ่า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ดา DM หลวงปู่โต๊ะค่ะ
หนุ่มต้นหลังวังครับ
เป้อารักษ์ครับ
บี
บีอะไรดี
บีบีบุญพงศ์
อ่าก็วันนี้นะคะพี่เป้อารักษ์ก็จะมาเปิดกลุ่มพระเครื่อง
ครับ
ที่สะสม มากี่ปีแล้วคะพี่เป้
ก็ตั้งแต่เริ่มทำหนังอ๋อเริ่มตั้งแต่โปรเจกต์ผ่านก็ประมาณสองปีครับ
สองปี
ปีปีกว่าปีกว่าครับ
ปีกว่า
ครับใช่ครับ
เริ่มเลยนะ
ครับ
มา
เข้าเรื่อง
เข้าเรื่องเลยพี่เป้
เข้าเรื่องเลยนะครับอันนี้รอบที่แล้วก็อาจจะมีซ้ำบ้างนะครับก็คือจะเป็นขุนแผน
อ่ะ
รุ่นลื่นเสือใบของวัดป่าเลไลนะครับแน่นอนนะครับแล้วก็เหรียญสแตมป์คราวที่แล้วก็จะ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 มาแล้วครับแต่ว่าที่เหลือก็น่าจะใหม่หมด
แผน มีเดิมสององค์ที่เหลือใหม่หมดนี่เพิ่มออกมาเป็นสิบองค์เลยนะพี่นะ
ก็เช่าไปเข้าฉากใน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 หนังด้วยนะอ่ะฮะ
มีพระองค์ไหนในนี้ที่อยู่ในหนังเดอะสโตนบ้าง
ครับแน่นอนครับพ่อปานเนื้อดินองค์ขี่นกครับอันนี้เป็นพระของอ่าที่อยู่ในกรุของพ่อพระเอก
ครับ
ครับแล้วก็องค์นี้นะครับ เสือหลวงพ่อวงจะอยู่ในคอของตัวละครที่ชื่อเซียนอ้วนครับ อันนี้กรอบทองก็เป็นกรอบทองเพื่อเพื่อการเพื่อการแสดงครับก็คือทองเกนั่นเองครับ
ทองปลอม
อย่าไปบอกอ๋ออ๋อ
อ๋อ ถ้าพี่ไม่บอกที่ไม่มีใครรู้อันนี้ก็คือพระแท้ทองปลอมนะคะ
ทองปลอมนะครับอันนี้ก็เหมือนกันครับเต่าหลวงพ่อสนิทก็อยู่ในคอของเซียนอ้วนนะครับผมเป็นเต่าเนี่ยไปไปเช่ามากับเพื่อนผมที่นั่งข้างหลังเนี่ยครับพญาเต่าเรือนนะครับผมก็พระเก๊ทองปลอมครับ
อีกแล้วนะคะพระเก๊ทองปลอม
อีกแล้วนะครับผม ฉลามหลวงปู่ศิลานะครับผมตอนนั้นทำกับโปยุงนะครับผมไปได้ไม่ได้ไม่ได้สร้างด้วยนะแต่ว่าไปทำคลิปโปรโมทให้แกนะครับแกก็เลยให้ตัวต้นแบบมาอันนี้ยังไม่ได้ปลุกเสกนะครับผมก็คือเป็นของแท้ที่ยังไม่แท้ที่สุด
อ๋อ ของแท้แต่ไม่ปลุกเสก
ไม่ปลุกเสกก็คือเป็นตัวตัวต้นแบบ
อืม
ก็เลยเอาไปให้ให้ตัวละครอีกตัวหนึ่งชื่อเซียนจิ๋ว เป็นคนห้อยครับ อ่าองค์นี้นี่ไม่ได้อยู่ในหนังแต่ว่าชอบเองครับ ก็ไปเจอมาจากที่ ไปรู้จักมาจากเพื่อนนะครับที่ชอบสายใต้นะครับคุณแผนอาจารย์นำชัยคีรีครับผม ครับผมก็เป็นตะกรุดโคตรเดี่ยว
อยู่ในหนังไหม
แอบ
ไม่อยู่อยู่ในคอผมนี่แหละ
ไม่อยู่
ไม่อยู่ในหนังแต่อยู่ในคอ
ครับปกติผมจะห้อยเดี่ยวเดี่ยวก็คือห้อยองค์นี้เดี่ยวเดี่ยวด้วยครับ
เพราะว่าได้ยินมาว่าพี่เป้บอกว่าจะเลิกห้อยหลายๆองค์แล้วอยากจะห้อยแค่องค์เดียว
แต่ว่าเปลี่ยนไปเรื่อยๆ
เปลี่ยนไปเรื่อยๆเจ็ดวันเจ็ดองค์
ไปเรื่อยๆเปลืองสร้อยอย่างเดียวเปลืองค่าสร้อยอ่ะ
องค์องค์องค์ไหนเช่าเช่าไอ้ยองค์ไหนใส่ออกกองประจำครับตอนถ่ายหนังเรื่องนี้
องค์ไหนองค์ไหนใส่ไปกองถ่ายประจำ
ตอนนั้นตอนนั้นจะห้อยหมดเลยนะครับวันไหนที่ต้องการพลังงานเยอะหน่อยก็จะห้อยเซตใหญ่หน่อยแต่ว่าเซตใหญ่มันได้รับการแบบกระจายออกไปที่อื่นครับออกออกไปถ่ายหนังออกไปเข้าฉากอะไรเงี้ยแล้วก็จะมีถ้าเป็นเดี่ยวๆก็จะห้อยเหรียญโชคดี
อ่าอ่า
ได้ข่าวมาว่าพี่เป้ทำให้เหรียญโชคดีราคาแพงอันนี้เรื่องจริงไหมคะทองคำ
มันแพงมันไหมนี่นี่อันนี้อันนี้เป็นกระไหล่ทองครับ
อุ้ยนึกว่าทองคำเขาอยู่ในมือพี่เป้
บ้าว่าอ่ะหลอกได้ไหม
นี่กระไหล่ทองนึกว่าหลักล้าน
หลอกได้ไหมหลอกเขาได้ไหมไม่ได้นะ
ไม่ได
ไม่ได้เอ้อดูออกดูตาปากก็รู้แล้วครับถ้าถ้าถ้าทองคำนี่มีแต่แต่ล้านนะ
ได้มายังไงพี่เป้ได้มายังไง
อันนี้ได้มาจากไปไปเจอพี่แจ็คสีรองเมืองครับแต่เราไม่รู้เราไม่รู้จักไม่รู้จักพ่อเกษมมาก่อนแต่ว่าด้วยความที่ผมเกิดปีหนู
อ่าพี่แจ๊คสายหลวงพ่อเกษม
แล้วก็ข้างหน้าเขียนว่าโชคดี
อืม
มันเป็นแบบเคล็ดง่ายๆเลยครับปีหนูก็ตัวเอง
อ่าปีประจำเกิดพอดี
ใช่ครับแล้วก็โชคดีแล้วก็ก็เลยเช่าเลย
เช่าเลย
เช่าเลยครับไม่รู้ว่าแพงขึ้นหรือยังนะครับ
เท่าไหร่คะเท่าไหร่คะ
ตอนนั้นเช่ามาหมื่นต้นๆครับตอนนี้
หมื่นต้นๆมีคนบอกกันว่าบนพันทิปเนี่ยตั้งแต่พี่เป้ห้อยราคาทะลุไปสามสี่หมื่นอันนี้จริงไม่จริงไม่รู้นะ
ไม่รู้
ได้ข่าวได้ข่าวมาพี่ต้นได้ข่าว
ไม่รู้ครับไม่รู้ครับ
ถ้าจริงเป้น่าจะไปปล่อยวันนี้เลยครับเราเล่น
เนี่ยผมว่าผมจะทำตัวเป็นเซียนแล้วคือพอหนังออกปุ๊บแบบบีนะไม่รู้ผมทำได้หรือเปล่านะหนังออกเนี่ยผมจะปล่อยเซตที่อยู่ในหนัง
อ่ะองค์ดารา
แล้วก็ปล่อยในไอจีเลยเออ
องค์ดารานะว่าได้นะ
อ่าใช่
ใช่องค์ดารา
ได้ไหม
ได้นะอ่ะองค์ดารา
ที่แท้
เออ
ที่แท้ทองปลอมอย่างเงี้ย
อ่าพระแท้ทองปลอม
อ่ะเห็นแวบๆนี่อย่างนี้อีกหน่อยก็เป็นองค์ดาราแน่ๆเหรียญเงิน
มีหลวงปู่โต๊ะ
องดาราแน่ๆครับหลวงปู่โต๊ะมีมีรุ่นนี้ในหนังครับ
อย่างนี้ ใช่ไหมฮะ
ในหนัง
แต่ว่า ในหนังอ่ะ
ใครห้อยพี่ใครห้อย
ในหนัง ยังเล่าไม่ได้ อ่าแต่แต่มีรุ่นนี้ในหนังครับ
มีเหรียญรูปไข่พยศ
มีรุ่นนี้ในหนัง
อ่า
พัดยศครับเพราะว่า
ปีหนึ่งแปด
เพราะหลวงปู่โต๊ะก็เป็นเกจิที่รับความนิยมมากแล้วผมก็รู้สึกว่าหลวงปู่โต๊ะเนี่ยค่อนข้างจะแมสนะ ใครๆก็รู้จักหลวงปู่โต๊ะถ้าเป็นยุคนี้
จริง
ครับ
จริง
ก็เลยต้องใช้พระพระที่ได้พระที่มีการส่องเข้าไปชัดๆแต่ก็จะเป็นหลวงปู่โต๊ะด้วยครับ
เนื้อเงินด้วยนะค
ครับ
เหมือนเหมือนเห็นอะไรชัดๆเห็นแบบตำหนิหรือเห็นอะไรชัดๆถูกไหม
ะ พี่บี
ใช่ครับได้ครับผู้กำกับครับ
ใช่ใช่ใช่
หมายถึงจะได้จะได้คนดูจะได้เข้าใจอะไรอย่าง
อ่ะ
อ่า
นี้ด้วยครับ
แล้วมีมีหลวงปู่ศิลาอีกอีกหนึ่ง
หลวงปู่ศิลาอีกหนึ่งนะครับก็เป็น เป็นพี่พี่ยุงเพิ่งให้มาเองครับ
โชคอนันต์
อันนี้อันนี้โชคอนันต์นะครับผมเป็น
อ่าเป็นเป็นพระใหม่
limited เพราะว่าเป็นหน้าหน้าทองด้วยนะครับแล้วก็กรอบก็เลี่ยมเพชรมาอย่างดีนะครับ
อันนี้แท้ทองแท้
ดูให้หน่อย
<laughs> ให้พี่ต้นละกันไม่กล้าพูด
โอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราไม่ต้องตัดออกก็ได้เราไม่ต้องตัดออก
เดี๋ยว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 เอาเอาเอาไว้เอาไว้ดูก่อนดีกว่าพอดีเห็นอะไรที่สำคัญสำคัญบนฐานนี้
อ่ะเดี๋ยวเราเราหลัง
อ่า
อ่า
ไมค์เราหลัง
โอ
เลย
ไมค์
เคโอเค
เลยอยากจะรู้เฮ้ยมีมีจัมโบ้มาด้วย
อันนี้ไม่ใช่
ไม่ใช่หลวงปู่โต๊ะครับเป็นจัมโบ้หลวงพ่อเกษม
หลวงปู่โต๊ะนะคะอ่
อ๋อหลวงพ่อ
ครับผมเป็นเพื่อนผม
าหลวงพ่อเกษม
เกษม
เพื่อนผมที่ ไม่ได้รู้จักกันนานแล้วอยู่ดีเขาเห็นว่าผมเล่นพระ
ครับ
เขาก็จะมา พูดถึงเรื่องหลวงพ่อเกษมให้เขาเป็นนักสะสมเขาก็เอาองค์นี้มาให้ครับ
อ๋อ เก็บสายหลวงพ่อเกษม
อืมเก็บสายหลวงพ่อเกษมครับเหมือนเขามีประสบการณ์ครับแล้วเขาก็เอ่อเอา องค์นี้มาให้ห้อย ก็เลยมาคู่กับ พระของลูกพี่พี่นัทแฟนพันธุ์แท้นะครับผมแม่บุญเรือนครับผม
อ่า
แม่บุญ
ก็
ใช่พี่นาจะนับถือคุณแม่
เรือน
แม่บุญเรือนแล้วก็นี่หลวงปู่ดูเศรษฐีเพราะว่าเรารู้สึกว่าชื่อมัน
บุญเรือนมาก
ชื่อมันรวยดีฮะ
อ
ๆตรงๆเลยืนะ
เศรษฐีตรงๆครับ
ม
ชื่อรวยดี
ชื่อรวยดีแต่ว่าองค์ที่สำคัญมากๆอีกองค์หนึ่งนะครับผม
องค์สุดท้ายดอกสุดท้าย
อันนี้คือคราวที่แล้วที่มาสัมภาษณ์กันแล้วก็ได้
ใช่ในรายการ
ดาได้
มอบ
มอบให้เป็นของขวัญนะครับเป็นตะกรุด
นี่คือ
ตะกรุดหลวงปู่โต๊ะนะครับตะกรุดเนื้อตะกั่วนะครับผม ก็
อยู่ในหนังไหมคะ
อยู่ในหนังเต็มๆเลยครับอยู่ในเอวนางเอกครับ
ใช่ครับ
คือในในเรื่องเนี่ยองค์ดาราที่แท้ครับเพราะว่า
องค์ดาราที่แท้
อุ้ยอย่างนี้องค์นี้ต้องราคาสูงเลยนะเนี่ย
ตัว ปล่อยไหมเดี๋ยวไปเดี๋ยวให้ดามาปล่อยดีกว่าเพราะว่าดาให้
อาอาย
ดา อาอายครับ
ห้อยที่เอว
ห้อยที่เอวเลยครับแล้วตอนที่ทำ research กันอะช่วงที่ผมพยายามทำให้จะอาอายจะให้เข้าใจมันอะผมก็เอาองค์นี้ให้อายห้อยจริงไปเลย
อ๋อห้อยจริง
อ่าแต่พอเปิดกล้องเขามาคืนเลยนะ
อ๋อเหรอ
<laughs> เขาไม่ได้อยากจะห้อยยาวเท่าไหร่เพราะเขาไม่ได้สายนี้ไงแต่ว่า
อ๋อถ้าห้อยไปเต้นนี่นะ
โอ้โห
แจ้งเกิดเลย
กลัวจะหล่น
อาจจะมีไหมอาจจะมีบ้างไม่รู้
มันจะมีมันต้องมีบางวันที่เขาห้อยไปเต้นบ้างแหละแต่ว่าผมว่า
เออเพราะว่าเพราะว่าให้เขาไปก่อนถ่ายครับ
อ่า
เออ
ก็เป็นเดือนอยู่อ่ะ
เออเป็นเดือน
ก็ไม่รู้ว่าเขาห้อยทุกวันไหมหรืออะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับให้เขาชินเฉยๆเพราะว่าในเรื่องเนี่ยเซียนผู้หญิงเนี่ยจะห้อย ตะกรุด เบี้ยแก้แล้วก็ประหลัดขิก
ลัดขิก
เฮ้ย
ครบเซต
คุณติดตามอ่ะเนี่ย
ครบเซต
ครบเซตดีครับครบเซต
ครบเซต
เป็นเป็นเครื่องรางที่ครบเซต
ใช่ไหม
ใส่เอวครับใช่ครับก็เลย
ใช่ใช่ ใช่
เออเบี้ยแก้ของอะไรนะหลวงปู่บุญป่ะ
หลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วปะ
น่าจะใช่นะมันจะมีหลวงปู่บุญหลวงปู่เพิ่มแล้วก็หลวงปู่อะไรนะอ่า
อ่ะวัดกลางบางแก้ว
อ่าใช่ครับ เบี้ยแก้หลวงปู่บุญครับเพราะว่าในเรื่องเนี่ยอาอายเป็นเซียนแบบเซียนที่จะต้อง เซียนรุ่นใหม่แต่ว่าเล่นของเก่า
อ่ะ
ครับแล้วก็อันเนี้ยอยู่ในหนังมันก็จะสลับไปครับพระในหนังผมก็จะมีทั้ง องค์แท้องค์เก๊องค์แท้กรอบเก๊อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
อ่าอ่าอ่าต้องไปตามลุ้นตามดู
แต่มันต้องเราเรามี amulet supervisor คนหนึ่ง ทำให้สิ่งที่เข้าฉากเนี่ยถึงเก๊ก็จะเหมือนแท้ที่สุด
จริงเหรอ
ใช่ครับเพราะว่าอย่างสมมุติเนี่ย ดูดูทองนี่ดิเขาก็เลือกนะ ดูดู
นี่คือทองปลอม
ปลอมแต่ว่าเผินๆก็ไม่รู้ลายก็คือไม่รู้อ่ะ
แต่คือ แต่คือเออจริงว่ะ <laughs> แต่คือด้วยสีเนี่ยอาจจะ
ครับ
เป็นเปอร์เซ็นต์ที่เหมือนแบบทองทองไม่ดีแต่อันนี้คือคือทองปลอมเลยนะ
อ่า ใช่ครับลายลายไม่ถูก
ใช่ใช่ครับ
ลายลายมันไม่ได้แบบ
เหมือนงานร้านพวกจิวเวลรี่อ่ะพี่
อ่าฮะ
ร้านทองอ่ะ
เรา เราดูเรารู้ในในรูนี้เราจะรู้เลย
มันจะดำใช่ไหม
ใช่
เรามาอัปเดตพระในคอพี่เป้กับพี่บี
อ่า
ผู้กำกับ สุดฮิตแห่งปีกันดีกว่าห้อยอะไรคะวันนี้
วันนี้ห้อยนี่ครับ นี่เพิ่งเช่ามาครับ หลวงปู่เอี่ยมวัดหนังครับ
หลวงปู่เอี่ยมมันน่ะ
ใช่ครับเพราะว่า
สายเหนียว
ระหว่างที่ผม ศึกษาเรื่องพระเครื่องเนี่ยก็ เวลาเราห้อยพระอะไรเราก็อยากจะสวดบทสวดของเขาได้
อืม
แล้วหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนี่มีบทสวด อิติปิโสเรือนเตี้ย ซึ่งเป็นบทสวดที่ผมว่ามันเพราะแล้วมันก็จำง่ายด้วยแต่ก็ไม่มีบุญได้เช่าหลวงปู่เอี่ยม จนวันหนึ่งถ่ายหนังเสร็จแล้วราคาลงมาหน่อย <laughs> ถึงกดได้ใช่ครับเพราะมีช่วงหนึ่งแพงมากหลวงปู่เอี่ยมนี่ไม่ต้องไปแตะเลยครับก็เลยได้ไปเช่ามาที่พันทิพย์ครับ
ราคาเท่าไหร่คะ
สดๆร้อนๆเลยนี่
สดๆร้อนๆเลยครับ
ราคาเท่าไหร่คะ ราคาเท่าไหร่คะพี่เป้
แสนเกือบเกือบจะกลางครับ
ก็ถือว่าราคาลงมาแบบจับต้องได้
จะต้องได้แต่ก็แต่ก็คือถ้าถ้าอยากจะเช่าหลายๆองค์อ่ะก็ก็อาจจะไม่ไหว
อ่า
<laughs> ก็เดี๋ยวผมก็จะเหลือแค่ ในจุดมุ่งหมายของผมก็จะกลับไปเช่าหลวงปู่โต๊ะจัมโบ้สองอีกองค์หนึ่ง แล้วก็อยากจะเช่าอีกองค์หนึ่งผ่านทาง <laughs> เดี๋ยวค่อย
ครับ
จากคนนี้ใช่ไหมคะ
ว่ากัน <laughs> เดี๋ยวลองดูว่ามีหรือเปล่า <laughs> ครับผม
คุณแผนนะคะหลวงปู่ทิม
แล้วระหว่างการเดินทางเพื่อนก็ได้พระมาองค์หนึ่งครับ
ใช่ครับ
วันนี้พี่บีห้อยพระอะไรคะ
ห้อยปิดตาหลวงปู่เฮียนครับ
ให้ดาช่วยดูนะครับผม
โทษนะคะ
จริงๆจริงๆนี่ต้องพอเป้เลยเนี่ยหมายถึงว่าตั้งแต่ไป research ไปงานประกวดพระหรือไป
ครับ
ไปพันทิปไปตามสนามพระต่างๆอะครับแล้วก็ได้ไปรู้จักกับคนคนหนึ่งผู้ใหญ่ชื่ออาจงวะ
ผู้ใหญ่คนหนึ่ง ครับ
ครับแล้วแล้วแล้วเขาก็ถามวันนั้นว่าชอบพระอะไร ผมก็รู้สึกว่าตั้งแต่ดูมาเนี่ยชอบรู้สึกชอบพระปิดตาที่สุดหมายถึงว่าในทุกเชฟทุกฟอร์มนะแต่ว่าพระที่ทรงแบบปิดตา
อ่าอ่า อ่า
มันดู น่ารักอะไรเงี้ยครับ แล้วอยู่ดี
อืม
พอเขาถามตอนนั้นกินข้าวกันเนาะพอไปกินข้าวเสร็จเขาบอกรอแป๊บนึงแล้วก็เลยลงมามีพระให้ผมกับเป้คนละองค์แล้วก็เลยได้ผมได้องค์นี้มา
โอ้โหก็เลยห้อยติดตัวเลย
ก็เลยห้อยติดตัวไว้เพราะว่าเป็นพระปิดตาองค์แรกที่มี
แล้วเขาห้อยตลอดจริงๆครับ
มหาลาภค่ะวันนี้
มหาลาภนะครับ
ค่ะ
ขอให้รวยครับปีนี้ได้เท่าไหร่หนังหนังได้เท่าไหร่
อ่ะเรามาพูดถึงความคาดหวังของหนังเรื่องเดอะสโตนกันไหม
ครับ
อ่ะพี่บี
ครับ
ฝากเลยค่ะคาดหวังกี่กี่เท่าไหร่ดีคะ
ก็ จริงๆจริงๆไม่ได้คาดหวังอะไรมากแต่ก็คิดว่าน่าจะประมาณสี่พันล้านอะไรอย่างเงี้ยครับ
ตบมือค่ะ
ครับ
อ่ะน้องๆตบมือเลยค่ะสี่พันล้าน
สี่พันล้านไม่ไม่น่าไม่น่ายากเนาะ
น่าจะถึงกระขั้นไปเมืองคานนะคะสี่พันล้านแล้วก็
กาญจนบุรี
พี่เป้ฝากหนังหน่อยค่ะ
ครับ ก็เดอะโซนพระแท้คนเก๊นะครับก็ รวบรวมประสบการณ์ของผมในไม่ใช่แค่วงการพระเครื่องนะในวงการบันเทิงทั้งหมดนะครับ มาถ่ายทอดเป็น เป็นเรื่องนี้ครับแล้วก็ผมก็บีดูแล้ว ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ อันนี้ กล้าพูดเพราะว่ามันสนุกแล้วมันก็แปลกใหม่มากๆครับและที่สำคัญ มันไทยมากๆครับ มันไทยแลนด์เหลือเกินครับอยากจะให้เข้าไปดูกันครับไม่ว่าคุณจะเล่นพระหรือคุณจะชอบภาพยนตร์ หนุกแน่นอนครับ
เอาเป็นว่าเข้าถึงทุกเพศทุกวัยแล้วกันบอกเลยนักแสดงก็แบบ
อ่า โอ้นักแสดง
ระดับประเทศชั้นนำ
ใช่ครับ
รู้จักกันดี
รู้จักกันดีนักแสดงนี่มีครบทุกรุ่น
ครบทุกรุ่น
ตั้งแต่รุ่นใหญ่สุดอตุนพพลรวมถึงเจนเด็กสุดอาอายเจนผมจ๋ายเจนโตผมฮิวโก้เจนรองลงมาเจ้านาย
อ่ะ ครบเลยอ่ะ
ครบทุกรุ่นจริงๆครับนักแสดงแบบเรนจ์กว้างมาก
ใช่ครับ
ครบเลยฝากเลยละกันนะคะวันที่เท่าไหร่คะพี่เป้พี่บี
วันที่สามเมษายนครับโรงภาพยนตร์ครับผม
เป้ฝากเลยค่ะ
ครับก็ฝากด้วยนะครับสามเมษายนนะครับผมก็ทำหนังเรื่องแรกนะครับแล้วก็เป็นหนังเกี่ยวกับสิ่งที่เราชอบชอบกันนะครับพระเครื่องครับผมเข้าไปชมกันครับ
ค่ะนี่แหละค่ะ The Stone พระแท้คนเก๋ค่
คนเก๋
ขอบคุณครับขอบคุณ
ะ
ครับ
ครับขอบคุณน้องดามากนะขอบคุณพี่ต้นครับ